เชียงใหม่ ก้าวไปด้วยกัน
หยกปนันรัตน์เบอร์1ขับเคลื่อนเต็มสูบมุ่งมั่นยืนหยัดความเป็นอิสระเป็นแม่ทัพใหญ่ ทีมเพื่อเชียงใหม่ ใส่ใจทุกชีวิตมีอาชีพที่มั่นคงคุณภาพการเป็นอยู่ที่มั่งคั่งกลางแผนเด็ด จากมันสมองที่กลั่นกรองของคนเมืองชูสี่จุดหมายใหม่นำเชียงใหม่ก้าวไกลเจริญรุดหน้าเร็ว
เราจะก้าวไป
หยกปนันรัตน์เบอร์พร้อมทีมเพื่อเชียงใหม่เบอร์1ถึงเบอร์6ทั้ง4แขวงเดินหน้าขับเคลื่อนเร็วยกระดับปล่อยของดี4จุดหมายใหม่บิ๊กหลายฝ่ายเชื่อดวงใจประชาชน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ต้องมั่นคงตอบโจทย์ได้ก้าวอย่างมั่นใจก้าวไปด้วยกันยกระดับ มาตรฐานสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ นโยบายที่ได้กลั่นกรองจากคนท้องถิ่น
เชียงใหม่
หยกปนันรัตน์เบอร์1หล่อหลอมทีมงานระดับมันสมองแถวหน้าประสานแนวคิดใหม่ ที่ตอบโจทย์ได้ทุกเพศทุกวัยอีกนโยบายที่จะพัฒนาทรัพยากรบุคคลอย่างเท่าเทียม และพัฒนาคุณภาพชีวิตพัฒนาเศรษฐกิจไปพร้อมๆกันอย่างยั่งยืนปักหมุดนำเชียงใหม่สู่เมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งสร้างเศรษฐกิจที่ดีให้กับพี่น้องทุกคน ได้เวลาแล้วนี่เราต้องเปลี่ยนแปลงเชียงใหม่ให้ดีกว่าเดิม
ทุกวัยไปด้วยกัน
เลือกหยกปนันรัตน์เบอร์1พร้อมทีมเพื่อเชียงใหม่เบอร์1ถึงเบอร์6ทั้ง4แขวง
สู้ไป
ยกทีม
ด้วยกันเราจะก้าวไปไม่หวั่นไหวใดๆเพื่อเชียงใหม่ ใหม่กว่าเดิม เราจะก้าวไปไม่หวั่นไหวใดๆเพื่อเชียงใหม่บ้านของเรา ให้ทุกถนนเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มสร้างเชียงใหม่ทุกวัยไปด้วยกัน เสียงของเราดังต้องทุกทางเปลี่ยนเป็นพลังของเราให้ทุกถนนเปี่ยม